การวิเคราะห์และสาธิตวิธีการคัดลายมือแบบกระทรวงศึกษาธิการ ในหมวดตัวอักษรลอลิง ในหมวดตัวอักษรลอลิง มีตัวอักษรที่คล้ายคลึงกันอยู่สองตัวอักษร คือตัวลอลิงและตัวสอเสือ เรามาพิจารณาตัวอักษรกับบรรทัด 5 เส้นครับ ส่วนหัวของตัวลอลิงกับตัวสอเสือเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่หัวของตัวลอลิงโตกว่าช่องแรกเล็กน้อย เส้นส่วนโค้งด้านล่างของตัวอักษรลอลิงและสอเสือของตัวลอลิงเนี่ยจะสูงกว่าเกือบถึงบรรทัดที่ 4 ของบรรทัด 5 เส้นที่นับจากข้างล่าง ของตัวสอเสือนี่ต่ำกว่า ในปลายส่วนโค้งด้านบนของตัวลอลิงจรดเส้นที่ 4 พอดี ของตัวสอเสือนี่ยังไม่ถึง ส่วนหางที่เลยเหนือเส้นบรรทัดของตัวสอเสือเนี่ยสูงขึ้นไปประมาณ1/3 ของเส้นบรรทัดที่อยู่เหนือตัวอักษร เรามาเปรียบเทียบตัวอักษรของกระทรวงศึกษาธิการกับตัวอักษรของขุนสำริดวรรณการซึ่งเป็นต้นฉบับ จะเห็นว่าตัวอักษรของขุนสำริดวรรณการเนี่ยตัวลอลิงและตัวสอเสือนี่หัวอยู่ช่องที่ 1 ของบรรทัด 5 เส้น โค้งส่วนล่างนั้นไม่ได้โค้งนะครับ เป็นเส้นหักเขียนขึ้นไปถึงบรรทัดเส้นที่ 4 ของบรรทัด 5 เส้นนับจากส่วนล่าง และก็ปลายส่วนโค้งของตัวสอเสือและลอลิงเนี่ยถึงเส้นบรรทัดที่ 4 อันนี้คือตัวอักษรต้นฉบับของขุนสำริดวรรณการ ปรับปรุงตัวอักษรให้มันมีความเหมาะสมสวยงาม เป็นตัวอักษรที่ใช้ในการคัดลายมือแบบกระทรวงศึกษาธิการ เรามาดูวิธีการคัดลายมือกันครับ ตัวลอลิง หัวของตัวลอลิงก็จะอยู่ประมาณช่องที่ 1 ด้านล่าง แล้วก็เขียนส่วนโค้งครับ ปลายก็เกือบถึงบรรทัดเส้นที่ 4 นับจากส่วนล่างนะครับ ตัวลอลิง สอเสือครับ ดูปลายส่วนหางก็ประมาณนี้นะครับ ตัวสอเสือ เรามาทำกิจกรรมการคัดลายมือ ตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการ ในตัวอักษรหมวดลอลิงครับ